Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องหลานม่านะครับผมนะครับ ลืมหรือยังว่าประเทศไทยนะครับ มีหนังต้องลุ้นหลานม่านะครับที่มีการเดินทางของหนังนี้เนี่ย น่าอัศจรรย์ใจมาก ถ้าใครดูผมตลอดมานะครับเกือบสองเดือนที่แล้วเนี่ย ผมเคยบอกว่าหนังหลานม่าเนี่ย จะต้องได้ สองพัน ล้านบาท เพราะตอนนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นปรากฏการณ์ หนึ่งปรากฏการณ์ในอาเซียนเราเรียกว่าถล่มทลายทุกประเทศ หนังไทยตั้งแต่มีประเทศไทยมาไม่เคยทำการถล่มทลายขนาดนี้ ทุกประเทศเลย เรียกว่า ขึ้นอันดับหนึ่งบ็อกออฟฟิศเลย มันก็เลยประหลาดใจนะ ซึ่งลักษณะการโปรโมทของหลานม่าใช้ปากต่อปาก ใช้ยุคนี้ ให้คนที่เข้าไปดูแล้วซาบซึ้งใจ แล้วมารีวิว นั่นคือการโปรโมทจริงๆแล้วหลานม่าเนี่ยโปรโมทน้อยมาก นะครับให้ปากต่อปาก นะอันนี้ก็ ถ้าทำมากกว่านี้จะใหญ่กว่านี้นะ จากนั้นก็กระจายไปในประเทศต่างๆจริงๆคนจีนเนี่ย หลายคนเข้ามาดูในไทยในมาเล ไปมาแล้วมาเก๊าสิงคโปร์ นะครับไต้หวัน นะครับ ไปทะลุไปทางออสเตรเลียไปทะลุไปทางอเมริกาไปแล้วอ่ะ ยุโรปผมไม่แน่ใจ เอาเป็นว่ารวมๆนะฮะก่อนจะไปถึงจีนเนี่ย ได้ข่าวว่าหลานม่าค่อยๆเดินไปนะฮะหลานกับอาม่าเนี่ยค่อยๆพากันเดินไปเรื่อยๆ จนทะลุรายได้คือ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท แต่การเดินทางเข้าไปในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย ต้องใช้เวลา เพราะว่านะครับจากข้อมูลเนี่ยนะเขาบอกว่า ประเทศจีนเนี่ย เขาจะมีกฎของเขาอะไรก็ไม่รู้นะ จะให้หนังต่างชาตินานาชาติเนี่ยเข้าฉายในประเทศจีนได้เนี่ยนะครับ ปีละสามสิบสี่เรื่อง เออแปลกดีนะ แต่ละเรื่องนี้นะครับจะต้องถูกการตรวจสอบอย่างถี่ยิบอย่างหนักนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับหลายประเด็นเนื้อหา ดังนั้นเขาก็จะอ่อนไหวในเรื่องนี้ นะครับโชคดีครับที่หลานม่า ได้ผ่านการตรวจนะครับที่ได้โอกาสฉายในประเทศจีน ก่อนที่จะพูดต่อนะครับเราก็มาดูตรงนี้ก่อนนะครับเนื้อหานะครับว่า หลานม่าเข้าฉายที่จีน เพียงสองวัน ก็กวาดรายได้กว่า หนึ่งร้อยล้านบาทแล้ว แค่สองวันหนึ่งร้อยล้านบาทนะ ตีว่าประมาณห้าสิบล้านบาทต่อวันนี่คือ เป็นการโปรโมทที่น้อยนะครับเพราะว่า คนที่ได้ดูแล้วเขาออกมาพูดมารีวิวเขาบอกว่า หนังโปรโมทน้อยเกินไป ถ้าโปรโมทมากๆอยากจะเต็มโรงเต็มโรง ตอนนี้ต้องอาศัยคนจีนนะครับที่ออกมาแล้วรีวิวเหมือนประเทศต่างๆที่เขาทำนะฮะออกมาก็น้ำตาแตกแล้วก็มารีวิว บอกว่าสุดยอดสุดยอดสุดยอด นะครับ ลองไปอ่านดูครับไปฟังคนอ่านดูว่าโอ้โหสุดยอดแล้วก็วิเคราะห์เหมือนเราฟังจาก ประเทศในอาเซียนและต่างๆเขาก็พูดลักษณะเดียวกัน นะฮะ ถ้าโปรโมทมากนะฮะ เพราะประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยคนเยอะมากนะครับนะฮะตอนนี้ หลานกับอาม่านะครับเดินทางเข้าไปในจีนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูต่อนะครับ คือโดยปกติที่ประเทศจีนนะครับเขามีโควต้านะครับให้หนังต่างประเทศนะครับที่จะมีสิทธิ์ในการเข้าไปฉายในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเพียงปีละสามสิบสี่เรื่องเท่านั้น และต้องผ่านการอนุมัติและก็เซ็นเซอร์อย่างหนัก ก่อนที่จะได้อนุญาตให้เข้าฉาย ก็โชคดีที่หลานม่าผ่านเกณฑ์นี้แล้วครับก็ได้เข้าฉายนะครับ ซึ่ง หลานม่านะครับเพิ่งได้ฉายนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม สองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี้เอง และการเข้าฉายเพียงสองวันกว่ารายได้ไปยี่สิบกว่าล้านหยวนแล้วนะหรือร้อยกว่าล้านบาทนะครับผมนะฮะ และในสองวันนี้เองนะครับก็ เป็นหนังติดอันดับหกใน Box Office นะครับประจำวันด้วยนะครับที่มีรายได้สูงนะครับผมนะฮะ และ จะมีรอบฉายนะครับรวมกันกว่า ห้าหมื่น รอบครับผม ห้าหมื่น รอบนะครับแสดงว่ายังโกยเงินหยวนอยู่นะครับและในประเทศจีนเองนะครับเขาก็ให้เรทนะครับสูงทีเดียวนะครับก็คือเรทในหนังนี้คือให้ไป เก้าจุดเจ็ด ระดับหนังต่างชาติได้ เก้าจุดเจ็ด นี้ก็คงไม่ธรรมดาขณะนี้นะครับตอนผ่านมาเมื่อวันที่ยี่สิบสาม สองวันเนี่ยนะฮะ ขณะนั้นนะตอนนี้พอเลยมาหลายวันแล้วนะครับ ตอนนั้นน่ะมีคนเข้าดูสะสมแล้วนะครับ ห้าแสนสามหมื่น คน ยังได้ร้อยกว่าล้านบาทนะครับผมนะฮะ ซึ่งก็ได้รับคำชมมากมายจากคนจีนนะครับก็เหมือนเดิมครับแบบเหมือนง่ายๆเหมือนธรรมดาธรรมดาแต่ออกมาน้ำตาแตกนะครับแล้วก็มารีวิวต่างๆกำลังรีวิวกันใหญ่เลยนะครับ นะที่ได้ดูได้ชมกันนะครับต้องดูต่อว่าการรีวิวของชาวจีนนะฮะที่ได้ดูแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มพลังนะครับ ดึงดูดให้คนไปดูมากขนาดไหนนะครับโอ้โหได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นนะ สองพัน ล้านเหลืออีก สี่ร้อยกว่าล้านเองผมว่าน่าจะเลย สองพัน ล้านแน่นอนนะครับหนังเรื่องนี้กินยาวครับผมนะฮะล่าสุดนี้นะครับมีรายงานว่านะครับสามวันนะครับสามวัน โกยเงินไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทโอ้โหนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องฝากหลานม่านะครับว่าเออ เป็นตัวแทนแทนประเทศไทยหน่อยเถอะ เพราะว่าประเทศไทยเราตอนนี้เจอธุรกิจจีนทุนจีนมาทำลายจน จะแย่แล้วนะครับ ก็ฝากหลานม่านะครับในการโกยเงินหยวนออกมาให้มากที่สุด <laughs> เขามีแอปอะไรต่างๆราคาถูก โกยเงินบาทออกไปจีน ตอนนี้ให้หลานม่าโกยเงินหยวนออกมาไทยแล้วกันนะครับนะสู้ๆนะหลานม่าเด้อนะครับผมนะฮะ ซึ่งภาพต่างๆครับบอกได้เลยครับว่าเรารู้ว่าศักยภาพของหลานม่าเนี่ย เจ๋งขนาดไหน ประเทศรอบอาเซียนเราก็ให้คำตอบเหมือนกัน ทุกประเทศให้คำตอบเหมือนกัน ดังนั้นตอนนี้นะครับไวรัสหลานม่ากำลังคืบคลานไปถล่มจีน ไวรัสหลานม่า ไวรัสน้ำตาแตก เพราะว่าจีนเขาจะเข้าใจไงเขาจะเข้าใจวัฒนธรรมของจีนด้วยกันไงแม้จะเป็นหนังลักษณะแบบชาวไทยเชื้อสายจีนก็แล้วแต่นะครับ นะครับ แล้วก็มีคนออกมาวิเคราะห์ว่า ไม่เคยเห็นหนังไม่เคยเห็นหนังไหน ทำได้ขนาดนี้มาก่อน ดังนั้นก็ให้น้ำตามันพรากน้ำตากันไปเรื่อยๆนะครับเป็นไวรัลนะแล้วก็การรีวิวเมื่อดูออกมาก็จะเป็นไวรัลนะครับในประเทศจีนต่อไป นะครับน้ำตาจะท่วมจีนหรือเปล่านะครับถ้าน้ำตาท่วมจีนแสดงว่าหลานม่าสามารถกอบโกยเงินหยวนเข้ามาไทยได้มหาศาลแน่นอนนะครับก็ฝากหลานม่านะครับก็เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับในการช่วยกอบโกยเงินหยวนเข้าไทย เพราะตอนนี้ จีนกอบโกยเงินบาทเข้าจีน หลานม่าก็กอบโกยเงินหยวนเข้าไทยนะครับผมนะฮะ โอ้โหนะครับสุดยอดเลยนะครับหลานม่านะครับเชื่อว่านะครับจะกอบโกยไปอีกนานนะครับขอให้มีการจุดติดผมเชื่อมั่นในคุณภาพของหนังหลานม่า นะครับ ทีนี้มันจะมีผลต่อนะครับเพราะว่าจีนเวลาเขารักเขาชอบเนี่ยเขารักเขาชอบมากนะครับได้ข่าวว่าตอนนี้นะครับ คนได้ดูแล้วนะครับ ตอนหนังจบเนี่ยไม่มีใครออกโรงครับเหมือนเป็นคอนเสิร์ตเลยว่าจะมีเพลงต่อท้ายนะครับ เหมือน ถ้าเห็นภาพมันเหมือนคอนเสิร์ตเลยนะครับจะเปิด ไฟจากมือถืออย่างนี้เลยนั่งต่อจากหนังจบนะครับ พระเอกชื่อบิลกินใช่ไหม ก็เรียกร้องให้ไปเปิดคอนเสิร์ตอยู่ที่จีนเลยโอ้โหนะครับดังนั้นโดยเฉพาะ อาม่านะครับก็คงจะฟิตร่างกายนะครับผมว่าเวลาคนจีนเขาชอบอะไรเนี่ยเขาชอบมากเลยนะดังนั้นต้องเหนื่อยหน่อยนะนะครับช่วยกันโกยเงินหยวนออกมาให้มากที่สุดนะครับผมนะครับก็เป็นกำลังใจหลานม่าต่อนะครับเป็นหนังเดียวในโลกมั้งครับ ที่มีการเดินทางกันยาวนาน จนเราลืมแล้วเนี่ย แต่การทำงานของเขาเนี่ยเนื่องจากจีนเขามีความพิถีพิถันในการตรวจสอบเซ็นเซอร์มาก แต่เมื่อเห็นแล้วก็เรียกว่าตรวจจนมั่นใจแล้วนะก็คงเป็นหนังที่ดีหนังหนึ่งที่ประเทศจีนได้พบ เพราะว่าประเทศจีนเขาจะ มีค่านิยมในการ รำลึกถึงบรรพบุรุษใช่ไหมฮะ ดังนั้นหนังเรื่องนี้ก็เลยไปพรากน้ำตาแตกมากกว่าคนไทยมากกว่าคนอาเซียนด้วยซ้ำน่ะมันมีภาพอยู่ครับเรียกว่าเป็นผ้าเลยครับน้ำตาแตกร้องไห้กันเลยนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าหรือทุกคนคงไม่เข้าใจว่า อ่ามันเกี่ยวข้องกับ วิถีของชาวจีน การกตัญญูต่อผู้มีพระคุณการกตัญญูต่อบรรพบุรุษ การนึกถึงเหมือนกันฮะเวลาเขารีวิวเขานึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับอาม่าอะไรของเขาเหมือนกันเลยครับ อาการเหมือนกันเลยครับอาการที่คนจีนโดยอาการที่คนจีนโดนไวรัสล่าสุดเนี่ยอาการเหมือนคนอาเซียนที่เขาระบายออกมาเหมือนกันเลย นะตอนนี้เรียกว่า ให้กำลังใจต่อนะครับว่า จะ บินไปได้ขนาดไหนในประเทศจีนโอ้ยประชาชนมากประชาชนมากมายมหาศาลเนี่ยนะถ้าจุดติดเรียกว่า สองพัน ล้านอาจจะไม่พอนะเนี่ย โกยเข้าป่า โกยเงินหยวนต่อไปนะครับผมหลานม่านะโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ